ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ นำพระนะครับ ออกมาเปิดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับผู้ที่มีจิตใจศรัทธานะครับ ในหลวงพ่อ นั้นๆนะครับ ผมก็เล่นพระตามอาจารย์หนึ่งกิจการนะครับ พระของผมก็จะเป็น พระหล่อนะครับ ในความเข้าใจของผมและก็ หลักการพิจารณาของอาจารย์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อกันนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หรือกระไหล่ทองนะครับ น่าจะเป็นกระไหล่ทองนะครับ แล้วก็มาเป็น เหรียญของหลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้ผมก็ลงโชว์ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจ ศรัทธา ในตัวหลวงปู่ศุขก็ คอมเมนต์ทักข้อความ ได้นะครับ ส่วนราคาผมจะ ลงไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระหล่อเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ ในความเข้าใจของผมเป็นพระหล่อเหมือนกัน ปี 2470 นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เป็น เหรียญกลมนะครับ หลวงพ่อกันนะครับ หูเชื่อมนะครับ อันนี้ก็หูเชื่อม เหรียญกลมหลวงพ่อกัน ปี 2477 หรือ 78 เนี่ยนะครับ ประมาณ ตามข้อมูลเป็นเหรียญที่ว่า สร้างก่อนหลวงพ่อกันท่านมรณภาพนะครับ ก็เปิดแบ่ง ให้เพื่อนๆพี่ๆที่มีจิตศรัทธานะครับ อยากได้ ไว้บูชานะครับ ก็เดี๋ยวราคาผมจะลง ตรงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมเล่นพระ ตามหลักการของอาจารย์หนึ่งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มีแนวทางเหมือนกับผมก็ ใช้ความพิจารณานะครับ แล้วก็ เช่าหาไปไว้บูชานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ